ครับวันนี้ ตกสำรวจดูนะครับ หลังจากที่เพื่อนมาตกแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ตันหนึ่ง
ปลากินแล้วครับปลากินแล้วครับโอ้ยดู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  ดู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  ดูดู เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ดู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  เอาแล้วครับ สวายว่าแล้ว
ใหญ่ด้วย
นี่นะครับปลาตะเพียนไซส์ประมาณเกือบครึ่งโลเลยนะนี่ โอ้โหอันนี้ได้ตะเพียนเฉยเลยจากคันชิงหลิวครับผม
ตันหนึ่งเลยตันหนึ่ง
ปลากินแล้วครับปลากินแล้วครับโอ้ยดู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  ดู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  ดูดู เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ กินแรงด้วยครับ กินแรงด้วยครับตัวแรก ปรากฏว่าหลุดหรือเปล่า อยู่อยู่ มานี่แล้ว
อยู่
ตัวแรกมาแล้วสวยสวยด้วย
ใหญ่จัง
มันมันดูอ่อนเพลียจัง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มีคันแล้ว
<laughs> กินดีนะวันนี้นะสองตัวแล้ว โอ้ย ดูดูดูวิ่งโอ้ยเขาปลา อือหือวิ่งดูวิ่ง อือหือครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วโอ้ยไซส์สวยอีกแล้ว
ใหญ่สองตัว
โอ้ย ไซส์เดียวกันเลยสามสี่ขีด กินแรงด้วยครับ แล้วกินแล้วอันนี้อันนี้ อันนี้กิน อันนี้กิน อยู่ มาแล้ว ตัวที่สามโอ้โหตัวเล็กจัง <laughs> ตัวเล็กมากปล่อย ปล่อยตัวนี้ปล่อย กินอีกแล้วครับนี่ทางซ้ายมือสุด
โอ้โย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 
ทำไมตัวไม่โตอ่ะหรือหลุดแล้ว อ๋ออยู่อยู่แต่ตัวไม่ใหญ่ เอ้าอันนี้ก็กิน ตัวไม่ใหญ่ ตัวนี้เองเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย อันนี้ก็กิน เอาแล้วครับ โอ้ยชิงหลิวครับวันนี้ได้ตะเพียนครับผม โอ้ยชิงหลิวครับ มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหอ้วนตักเลย
โอ้ยใหญ่จัง
นี่ครับชิงหลิว วันนี้ได้ตะเพียนครับผม อัดอยู่ปะอัดอยู่ปะนะ อัดอยู่นะ
เอ๊ะ
โอ้ยอยู่นี้ ชิงหลิวครับประสบความสำเร็จจนได้ตะเพียนใหญ่ ท้องเป่งเลยไม่รู้ว่ามีไข่หรือเปล่านะ
อ้วนปึ๊กเลย ปลาลิงปลาลิง
นี่ครับ
ปลาลิง
สุดยอดปลาแปลกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะปลาตะเพียนนะครับผม เดี๋ยวโชว์ตัวกันเลยดีกว่านะครับนี่
จะบาเลยเขาใหญ่หาย
นี่นะครับปลาตะเพียนไซส์ประมาณเกือบครึ่งโลเลยนะนี่ โอ้โหวันนี้ได้ตะเพียนเฉยเลยจากคันชิงหลิวครับผม อ้วนบักเลยนะนี่นี่ดูตัว นี่ครับผม โอเคครับก็สรุปผลการตกปลาในวันนี้นะครับวันนี้ตกปลา ตะโกกบ่อทรายหลังบ้านด้วยคันเบ็ด ตกปลาหน้าดินไปสามคันนะครับวันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเข้าเท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้ตัวโตไปสองตัวนะครับไซส์ประมาณ สามถึงสี่ ขีด ส่วนวันนี้มีเพิ่มตกชิงหลิวด้วยนะครับ ก็ชิงหลิววันนี้ ได้ตะเพียนไซส์ใหญ่เกือบสี่ขีดไปหนึ่งตัวด้วยนะครับแล้วก็ปลามีปลาหมอ ปลาหมอด้วยนะครับปลาหมอไทยวันนี้ กินชิงหลิวนะวันนี้ชิงหลิวเข้าเหมือนกันนะครับมาดูผลงานกันดีกว่านะครับ นี่ครับวันนี้ได้ปลาไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีตะโกกไซส์สามถึงสี่ขีดหนึ่งตัวสองตัว แล้วก็ ปลาตะเพียนนี่นะครับปลาตะเพียนใหญ่ นะครับ ประมาณสามถึงสี่น่าจะสี่ขีดได้ครับ แล้วก็ปลาหมอไทยกินชิงหลิวเฉยเลยนะครับสองตัวนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยว วันนี้ตกเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ปลายังไม่ถือว่าเข้ามากนะครับแล้วก็ยุงเยอะด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันในวันรุ่งขึ้นนะครับผม แล้วครับ ตัวแรกมาแล้วครับ นี่ดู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 
อ๋อกว้างเก้าสิบ สูงเมตร
ดูนะครับ ดูนะครับ
บานเดียวอ่ะ
ดูนะครับ
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่นะ
โอ้ดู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 
เมตรห้า
เอาแล้วครับ
อันเนี้ย เมตรยี่สิบหกกว้าง
เอาแล้วครับตัวแรก อุ้ย สู้เบ็ดดีจังเลยหุยใหญ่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  โอ้ยใหญ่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  อุ้ยอุ้ย มาแล้ว อุ้ยใหญ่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 
เฮ้ย ไง
โอ้ยตัวแรกประเดิมใหญ่เลยนี่
ปลาสวายเหรอ
โอ้ยสี่ขีด
เออ
สี่ขีดมาแล้วตัวแรก มาแล้วครับสี่ขีดตัวแรกประเดิมวันนี้
เออบอกต้มเค็มต้มเค็มต้มเค็ม
หกโมงปลาหกโมงมาอีกแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ได้ตะโกกตัวประเดิมตัวแรกนะครับไซส์ประมาณสามขีดได้นะครับ นี่ครับสวยงามครับผม เอาอีกแล้วครับขันขวามืออีกแล้วครับ โอ้วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าแต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย อยู่อยู่อยู่ มาแล้วอยู่ครับผม โอ้ย ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ไฟปลาสร้อย
อยู่ใกล้ๆยิบเดียว
ตัวนิดเดียว
วน ไม่ต้องตีเบ็ด
โอ้โหเป็นไงขึ้น
มันล่อหน้ามันล่อหน้าดูเนี่ย
เอ้ยนี่ก็กินว่ะ
เฮ้ย
มาแล้ว
โอ้
ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
โอ้ให้ได้เลย
อืม
ตัวดีเนาะปีนี้ปลาอะไรอ่ะ โอ้
นักข่าว
อยากให้โตเกีย
ถ้าไปปล่อยไปปล่อยเลยรอด
ได้กินอีกตัวไง ได้กินอีกตัว
กินแล้วมั้งน่ะ
กินแล้วอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
โยกแล้วโยกแล้ว
โอ้ไม่ใหญ่ว่ะ ย้อนแตะย้อนสายย้อนสาย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อยู่อยู่
ดูแล้ว
เออ
ไปเดียวกัน
เอ้ยน้ำหนักไซส์เดียวกันเลย
โอ้โหเข้าไปเลย
ไปเดียวกันเลย ปลากิน กินสองคันทีเดียวเลย
อันนี้ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่เท่ากันแล้วเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่แน่เลย โอ้ยใหญ่เว้ยรอดโอ้ยโอ้ยใหญ่เว้ย
ระวังเบ็ด
เฮ้ยตู้เบ็ดดีจังเลยตัวนี้ โอ้ย
เออยังไม่ได้ต่อไฟตัวเอง
โอ้ย เอาแล้ว
ห้องนี้ตัดไฟอยู่
เฮ้ยนี่มันสวายว่าแล้วแปลกๆไหวไหว
เฮ้ย ไปหวานใหญ่เว้ย มึงโหนั่งนั่งนั่งถ่ายรูปเป็นบอล
สวายครับผม
เฮ้ยหวานนี่แกเว้ยหวาน
สวายอีกแล้วครับ
กินเปล่าหวาน
ถึงว่ากินแปลกๆ
นี่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับคันกลางคันกลางกินแรงด้วยครับผม ไปแล้วครับ
หลุดโอ้โห
หลุดไปแล้ว
ช้า เฮ้ยอยู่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  มันย้อนสายย้อนสาย
หรือหลายคนดีแล้วใส่เบเกอร์ก่อน
มาแล้วมาแล้ว ตัวเท่านี้
เขียวมิ้นท์นี่ไงเข้ม
ไม่หนักเท่าไหร่
ได้แล้วเหรอ
ไม่หนักหลุดปะวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาขึ้น
เฮ้ยทำไมมัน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 นี่อ่ะ ตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่เนี่ย
ไม่ใหญ่เล็ก
ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ห้าแล้ว โอ้ยมีไซส์มีไซส์ โอ้ย มาอีกแล้วครับตัวที่เจ็ด แม่วันนี้หมานอยู่คนเดียวเลยวันนี้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
โอเค
กินอีกแล้วครับกินอีกแล้วครับ โอ้ยแรงด้วย
โอ้โห เอ๊ะอย่าแล้ว นี่โยกโอ้ย
โอ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย แม่ใหญ่สุดเลยวันนี้ โอ้โหสามขีดมาแล้วฮะสามขีด ใหญ่สุดเลยครับวันนี้หมานเหมือนเดิม กินแล้วครับขันกลางขันกลาง
หรือว่าหรือว่าจะไอ้นี่
แต่ห้องน้ำมันไม่ยากหรอกเพราะมันมีพื้นอยู่แล้วอ่ะ
กินแรงด้วยเออมันมีเหล็กอยู่แล้วมันมีเหล็กมีพื้นแค่เชื่อมเชื่อมขึ้นมา
แค่ต่อแล้วก็มุงหลังคาแล้วก็มุงกระเบื้องด้วยได้ป่ะ
เข้ากัน
อืม
บุในป่ะ
เอาแล้วได้มาอีกตัวครับผม
แผ่นเหลืออยู่สองแผ่น
แล้วแต่ไอ้เศษพวกนั้นแปะแปะได้อยู่ใช่ป่ะไอ้พวกเศษที่แตะ
ได้ ก็ถึงเก็บไว้แผ่นแผ่น
แตะไปปลาย
ตัว
ใหญ่ๆ
แตะปลาย
ที่แปดแล้วมั้งเนี่ย ตัวที่แปดแล้ว นี่ครับผลการตกปลาในวันนี้นะครับวันนี้ตกตั้งแต่ประมาณหกโมงตรงนะครับหกโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับได้ไปทั้งหมด สิบตัวครับเป็นตะโกกสิบตัวแล้วก็ สวายไซส์ ประมาณ สามขีดอีกหนึ่งตัวนะครับวันนี้ ตกสำรวจดูนะครับหลังจากที่เพื่อนมาตกแล้วเมื่อวานนี้นะครับโดนฝนกระหน่ำ วันนี้ก็มาลองตกวันนี้ไม่มีฝนเลยนะฮะท้องฟ้าโล่งเลย นี่นะครับ ก็ได้ตะโกกเยอะเหมือนเดิมนะครับวันนี้ใช้สามคันนะครับ ได้ไปทั้งหมดสิบเอ็ดตัวด้วยกันนะครับวันนี้หมานเหมือนเดิมครับผมเกลือเหยื่อลำขนมปังนะครับ นี่ครับ บ่อสายสุดพริกครับผม